กราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดี ผู้คนที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับ ก็วันนี้เราก็ มาดูคุณปู่ครับ เป็นงานรางบ่อครับ นะ ถ้าย้อนแสงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นะครับ มันลุ้นระทึกนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงนะครับ ไม่รู้ว่าหล่มหรือเปล่า ต้องรอดูครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับเจ้าคุณปู่ครับ บี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบรุ่นสามครับ คุณปู่ยังจวดครับ เบิงเบิงครับเบิงเบิงโอ้ยสบายครับสบาย สบายครับ อืม ก็ แอร์ดีครับแต่ตอนนี้กระจกหน้าแตกครับ <laughs> ไม่ใช่บานใหญ่นะครับบานเล็กครับ เอาแล้วครับคุณปู่ของเราจะลงแล้วครับ โอ้โหสบายสบายครับ อู้ อู้สบายครับสบายนะ โอ้ ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับ เราไม่เชี่ยวชาญเราทำไม่ได้ครับ ก็ ลงไปแล้วครับคุณปู่ ปู่บอกยังไหวครับยังไหวนะ ลงมาแล้วครับสบายสบายครับ ตอนนี้ก็เอาลงมาแล้วครับก็รอน้ำแห้งครับ อยู่กับมือหนึ่งยกเก้าศูนย์ครับวันนี้ ครูปรีชาครับ ไม่ใช่ครูปรีชาที่ <laughs> หวยนะครับ <laughs> คนละคนกันครับ ก็ต้องรอเจ้าของสูบน้ำก่อนนะครับ อย่าเดินบ่อยครับอันตรายนะครับ <laughs> นี่ครับปั๊มแรงพอไหมครับแน่ไม่เร่งเครื่องเยอะนะครับ ตัวเดินแรงดีครับ อันนี้พูดได้เลยครับตัวเดินแรงมากครับ จากเมื่อก่อนที่คลิปก่อนๆคลิปแรกๆของผมที่ตัวเดินไม่มีแรงนะครับ ก็ไปทำมาก็หมดไปเยอะครับ นะ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ มันมีไม่กี่อย่างนะครับที่ทำให้ รถไม่มีแรงเดินนะครับ ซีลหัวใจนะครับ แล้วก็ ตั้งปั๊มอีกนิดนึงครับ อืม อืม โอ้ โหดร้ายครับ บรรยากาศวันนี้ก็ฝนเพิ่งตกเสร็จนะครับเมื่อวานนี้ ฝนตกหนักครับ ตอนนี้เสียวนะครับเดี๋ยว เสร็จแล้วก็ต้องทำการล้างครับ ล้างตัวเดินครับ วันนี้ก็มาทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันตอนที่ขุดนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ต้องพักผ่อนก่อนครับ รอน้ำแห้งครับ เดี๋ยวรอน้ำเราต้องรอน้ำแห้งก่อนนะครับ โอ้เล่นอะไรครับครูปีศาจ เบาเบา เบาได้เบาครับ ก็ เดี๋ยวก็มาติดตามตอนขุดนะครับ นี่ก็เริ่มแล้วครับ เมื่อกี้ รอน้ำแห้งครับตอนนี้น้ำแห้งแล้วก็ ลุยครับลุย คุณปู่สายลุยครับ นี่ขอลุยในน้ำบ้างครับ ลุยบนบกมานานแล้วครับ ก็อันนี้ก็เป็นงานเอ่อ ที่เราขุดไว้นะครับก็ ขุดไว้ได้หลายปีแล้วครับประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วครับ ตอนนี้ก็มาล้างให้เขาครับ ขุดสระเก่านะก็ เอาลงลึกอีกหน่อยหนึ่งครับ ดินมันสไลด์ลงครับ ก็ช่วงที่ทำสมัยนั้นก็ตรงนี้ก็จะเป็นทรายหมดเลยนะครับ ตรงที่ไม่มีหญ้านะ แล้วมันสไลด์นะครับเพราะว่าเขาเปิด fishing park ครับก็ เอ่อดินมันสไลด์นะ ก็จะเอา เอ่อ ที่พักลงนะครับ <laughs> เลยต้องมาทำคันไว้ก่อนครับ เราไปถ่ายตรงหน้าก็ไม่ได้นะ จะได้หรือเปล่าครับเพราะมันย้อนแสงครับ ก็ ตรงนี้ครับตอนนี้ก็ยังไม่เปิดแอร์ครับหนาวครับดูลมครับ ดูครับใบไม้ไหวปลิวครับ นี่ก็ท้องฟ้าเริ่มสว่างแล้วครับหมอกควันก็เจือจางลงไปก็สบายแล้วครับ นะครับ ยาวไปถึงตรงนู้นนะครับ ลงประมาณเมตรกว่าครับ ควันครับ ควันก็นิดหน่อยครับ นิดหน่อยถึงปานกลางครับแต่ช่วงเช้าๆถ้าเริ่มงานใหม่ก็ อาจจะเยอะเป็นพิเศษนะครับควัน วู้ ตอนนี้วัน มะรืนก็เป็นงานเหนื่อยของผมอีกแล้วครับ ล้างอีกแล้วครับท่าน เมื่อกี้ก็ไม่ค่อยดีแล้วครับ ก็ยังใช้การได้ครับคุณปู่ของเรา ธรรมดาที่ไหนครับ เนี่ยครับก็อยากทำเป็น control น้ำมันครับ ทำได้ที่ไหนครับนะ โดยใช้แพเดิม จะทำได้หรือเปล่าครับถ้าทำไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนแพนะครับ อาจจะเปลี่ยนแพใหม่หรือ อยากได้ ต้องทำครับ โอ้ยต้องขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหวัดครับ ไม่ค่อยสบายครับ อู้ อู้ตัวเดินแรงครับแรงไหมไม่ ก็สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมได้ถ่ายทำคลิปต่อๆไปนะครับ ตัวเดินก็มีอาการดังนิดหน่อยครับ ก็ จะซ่อมแล้วครับถึงเวลาแล้วครับ เห็นแล้วครับคือลูกปืนหลวมนะครับต้องทำก่อนที่ จะมีปัญหาใหญ่เกิดขึ้นนะครับ โอ้ควันครับ ก็ยังเปิดขายอยู่นะครับคันนี้ ใครสนใจก็เข้ามาชมได้ครับ มาดูได้เปิดราคาไว้ที่สามแสน หรือว่าสามสิบหมื่นนะ ทำงานแบบนี้พี่ว่าไงครับ สนใจก็เข้ามาติดตามครับมาดูได้ครับ รถทำงานนะครับรถทำงาน ถึงไม่ทุกวันก็ทำงานตลอดนะครับ ก็ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการติดตามทุกคลิปของผมนะครับก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ